สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนครับ มื้อนี้ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศ การเลาะทงไฮ่ทงนา มื้อนี้พาพี่น้องมารับชมการเก็บเกี่ยวผลผลิตของมันนาปีหกเจ็ดเด้อครับพี่น้อง พิกัดแปลงนี่ก็อยู่บ้านนาจารครับตำบลนาเยียอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีครับ พื้นที่ทั้งเบิด ของแปลงนี้อยู่ที่สามไร่ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาลุ้นเบิงครับ ว่าพื้นที่สามไร่ มันอายุหกเดือน เป็นสายพันธุ์แปดหนึ่งครับ ว่าน้ำหนักเพิ่นจะได้หลายปานใดครับพี่น้อง ปีที่แล้วครับเป็นปีหกหกเนาะครับ เท่าที่ลุงสอนสอบถามเจ้าของเพิ่น เพิ่นบอกว่าได้น้ำหนัก อยู่ที่ แปดตันครับ พื้นที่ทั้งเบิดนี่สามไร่เพิ่นได้น้ำหนักอยู่แปดตันครับพี่น้องเอาปีนี้มาลุ้นนำกันเด้อครับเจ้าของเพิ่น ตั้งเป้าไว้ว่าที่สิบตันครับพี่น้องปีนี้ต้องต้องได้สิบตันครับ มาเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นสิได้หลายปานใด มาติดตามเบิ่งนำกันครับ ตอนนี้ เพิ่นกำลังเก็บเกี่ยวครับกำลังกู้มันครับ อ่าแรงงานมื้อนี้ก็นำกันก็อยู่ ห้าหกคนครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ ครับเพิ่นก็ จ้างแรงงานมาซอยครับทางเจ้าของแปลงเพิ่นครับ อ่าส่วนค่าแรงก็ เพิ่นว่าวันละสามร้อยครับ การอยู่การกินอาหารการกินก็อยู่กับ เจ้าของมันครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับมาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลัง ขนมันขึ้นรถกัน ตากแดดครับพี่น้องเอ้ย แดดกำลังร้อนเนาะครับ เที่ยงพอดีครับตอนนี้ ครับเพิ่นกำลังเอา มันขึ้นรถกันอยู่ครับ กะ ตาม อ่าบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะครับเนาะครับเพิ่นเอามันขึ้นรถก็มีการพูดการคุยกันแหน่จักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย พ่อบ่ซีเรียสครับพ่อคลายเมื่อยแหน่จักหน่อยเนาะค่ะบ่เว้าบ่จาบ่หยังกันก็ อ่าเฮ็ดแต่เวียกแต่งาน มันก็เมื่อยนะพี่น้อง ก็เว้าก็หัวกันแหน่จักหน่อยพอมีอารมณ์ขันครับ สำหรับแปลงนี้การเตรียมดินของเพิ่นเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งรายละเอียดครับการเตรียมดินครับ เพิ่นก็จะไถครับพี่น้องไถรอบเดียวครับไถรอบแรกครับ หลังจากเพิ่นไถแล้วตากแดดตากดินไว้ ครับประมาณนี้สามมื้อครับเพิ่นก็จะมาหว่านขี้ไก่ครับเป็นขี้ไก่แกบครับพี่น้อง สามไร่เพิ่นใส่อยู่หนึ่งร้อยกระสอบครับพี่น้องสำหรับขี้ไก่ครับ
ไปโรมอยู่หวนมา
ส่วนปุ๋ยเคมีเพิ่นก็จะใส่รองพื้นอยู่ที่หนึ่งกระสอบครับ กระสอบละห้าสิบกิโลกรัมครับเป็นปุ๋ย
กินแม่นปลาขาวคือไม่ ปลาขาวหน่อยน้ำมันนี่นะ
สูตรยี่สิบซีซีตาข้นเขียวครับ นี่ล่ะการเตรียมดินแล้วก็ บำรุงดิน การรองพื้นของแปลงนี่เนาะครับ ส่วนทางใบทางหยังนี่เพิ่นก็จะใส่พวก อ่าเป็นผงดำครับพี่น้องเป็นผงดำของฮิวมิกครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างขึ้นให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดครับ อ่าเป็นผงดำครับจะเป็นฮอร์โมนทางใบครับ เอามาลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง บนเนื้อที่ทั้งเบิดสามไร่นี่มื้อนี้เพิ่นจะได้จักตันครับพี่น้องคาดว่ามื้อนี้ อ่าจักจะแล้วบ่แล้วครับพี่น้องเนื้อที่ทั้งเบิดนี่สามไร่นี่แรงงานหกคนนี่ คาดว่าน่าจะบ่แล้วอยู่ครับพี่น้องเพราะว่ามันก็งามของเพิ่นอยู่หัวใหญ่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เต็มรถแล้วครับพี่น้องเต็มคันแล้วเตรียมออกเดินทางครับตอนนี้คนงานเพิ่นก็พักกินข้าวเนาะครับเดี๋ยวผมลุงสอนก็จะตามไปเบิ่งน้ำหนักนำเพิ่นครับเอาพี่น้อง เอาไปลุ้นกันอีกที่หนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อตอนชั่งน้ำหนักพุ่นนะครับว่าจะได้หลายปานใดครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านเพิ่นรับซื้อครับพี่น้องเที่ยวแรกครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอามันลงอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวอีกจักหน่อยจะมาลุ้นน้ำหนักนำกันครับว่าจะได้หลายปานใด อ่าเนื้อที่ทั้งเบิดสามไร่นี่ครับ ปีนี้รู้สึกว่ามันเพิ่นจะงามเด้อครับสำหรับแปลงนี้ครับปีที่แล้วก็งามครับแต่น้ำหนัก ได้แค่แปดตัน เท่าที่ลุงสอนมาเบิ่งครับมื้อนี้สำหรับแปลงนี้หัวมันนี่ ผมคาดว่า อ่าเป็นตาได้สิบเทิร์นอยู่ครับพี่น้องน่าจะได้สิบกว่าตันครับ เท่าที่ลุงสอนเบิ่งหัวมันเพิ่นแล้ว หัวจะบ่ค่อยมีหัวน้อยนะครับพี่น้องหัวของเพิ่นนี่จะเสมอกันเลยครับ งามแฮงครับ เสียแต่ราคาครับพี่น้อง ถ้าราคาอยู่ที่สองบาทกว่านี่พี่น้องเราก็จะพออยู่ได้อยู่ครับสำหรับมันนา ของปีหกเจ็ดนี่ครับ แต่ราคามื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ที่ บาทสิบสตางค์ครับ ทางอื่นซื้อแพงกว่านี้อยู่บ่ครับพี่น้องซื้อหลายกว่าบาทสิบสตางค์บ่ครับ สำหรับมันนาปีหกเจ็ดครับ มาลุ้นน้ำหนักนำกันครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็เอามันลงแล้วครับ เที่ยวแรกน้ำหนักออกมาแล้วครับพี่น้องได้ สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัมครับ สำหรับเที่ยวนี้ครับ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สองเด้อครับพี่น้องหลังจากที่
ว่าอีอบโตมา
เที่ยวที่หนึ่งเที่ยวแรกก็ได้น้ำหนักไปอยู่ที่
ชวนไป ที่ปรากฏปรากฏได
สาม พันแปดร้อยสี่สิบห้ากิโลกรัมครับมาลุ้นเที่ยวสองครับพี่น้องว่าจะได้หลายปานใดครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอามันขนมันขึ้นอยู่ครับสำหรับเที่ยวสองครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันอีกครับพี่น้องว่าจะได้หลายปานใดครับเที่ยวสองครับเดี๋ยวผมจะย้อนไปตรงที่ลานมันเลยครับพี่น้องครับไปเบิ่งน้ำหนักกันเลยสำหรับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สองครับพี่น้องมื้อนี้ลุงสอนคนเอานาพาเลาะมาติดตามเบิ่งอ่าแปลงมันสำปะหลังของแปลงนี้ครับเที่ยวสองมาแล้วครับพี่น้องตอนนี้อยู่ลานมันเพิ่นครับหม่องเพิ่นรับซื้อครับเพิ่นกำลังเอาส่วนที่เป็นถุงปุ๋ยครับที่ทับอยู่บนหลังลงก่อนครับก่อนที่จะเปิดฝาข้างออกแล้วก็ใส่รถตักนี่ดันลงเลยครับพี่น้องครับนี่ละการปลูกมันไร่มันนาครับกว่าจะได้เงินกว่าจะเห็นเงินแต่ละบาทครับต้องใส่ความพยายามและอดทนครับพี่น้องเบิ่งน้ำหนักเที่ยวสองครับพี่น้อง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้ากิโลกรัมครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสามครับพี่น้องมาลุ้นกันครับน้ำหนักทั้งเบิดตอนนี้ก็อยู่ที่หกตันหกตันนิดๆนะครับพี่น้องเอาออกพื้นที่ทั้งเบิดตอนนี้จะไปเกือบครึ่งแล้วครับพื้นที่ทั้งเบิดนี่สามไร่ครับตอนนี้คาดว่าจะเอาออกไปแล้วอ่าบ่ต่ำกว่าไร่ครึ่งครับพี่น้องตอนนี้น้ำหนักก็อ่าอยู่ที่หกตันกว่าครับเดี๋ยวมาลุ้นครับพี่น้องเที่ยวสามครับว่าจะได้หลายปานใดครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับมันนาของแปลงนี่ครับอายุหกเดือนเที่ยวสามครับพี่น้องเที่ยวนี้เพิ่นกำลังเอารถตักนี่ดันมันลงอยู่ครับสำหรับเที่ยวสามครับมาลุ้นกันพี่น้องว่าจะได้หลายปานใดครับวันนี้คาดว่าจะจะแล้วอยู่พี่น้องเลยสำหรับสามไร่นี่ครับดินทรายครับพี่น้องได้เฮ็ดง่ายแน่ใส่รถไถครับขุดไว้แล้วก็ใส่แรงงานดึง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 ถอนขึ้นไว้เลยครับแล้วก็ใส่เทรลเลอร์นี่ถอยเข้าไปแล้วก็โยนขึ้นแล้วก็ไปตัดอ่าหัวมันนี่ตัดอยู่บนเทรลเลอร์เลยครับพี่น้องครับเอาสำหรับแปลงนี้ผมก็ได้ติดตามครับพี่น้องตั้งแต่เริ่มถ่ายคลิปเสนอให้พี่น้องเบิ่งในคลิปก่อนนะครับมาเบิ่งน้ำหนักครับสำหรับเที่ยวสามครับเที่ยวนี้ได้ สองพันหกร้อยแปดสิบห้ากิโลกรัมครับตอนนี้ได้สามเที่ยวครับพี่น้องน้ำหนักก็อยู่ที่เก้าตันนะครับคาดว่า น่าจะได้อีกอยู่สองเที่ยวครับพี่น้องสำหรับแปลงนี้ครับน่าจะได้อีกอยู่สองเที่ยว ถ้าได้อีกสองเที่ยวก็คือเกินเป้าครับเพราะว่าเจ้าของเพิ่น ตั้งเป้าหมายไว้ว่า สิบตันครับตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าตันนะครับสามเที่ยว เท่าที่ผมเบิ่งมันอยู่ตอนนี้คาดว่าจะได้อีกสองเที่ยวครับพี่น้อง ถ้าสองเที่ยว ได้เที่ยวละ สองตัน เฉลี่ยที่สองตันก็คือสี่ตันครับสี่บวกเก้าก็คือเป็นสิบสามแหละครับพี่น้อง ครับมาลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิได้หลายปานใดแต่ที่แน่ๆผมว่ามีจะมีอยู่สองเที่ยวครับน่าจะบ่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าตันครับพี่น้อง ครับสำหรับแปลงนี้เนาะครับนี่แหละผลผลิต ของปีหกเจ็ด สำหรับแปลงนี้ที่ลุงสอนคนนอนนาพาเลาะได้มาติดตามครับมื้อนี้เพื่ออยากให้พี่น้อง ได้รับชมครับว่าการเตรียมดิน บำรุงดินแบบนี้เพิ่นได้น้ำหนักเท่านั้นเท่านี้นะครับเพื่อจะได้เก็บเป็นข้อมูลไว้ครับสำหรับปีหกเจ็ดครับ แล้วก็แปลงนี้ครับเพื่อจะนำเผยแพร่ให้พี่น้อง อ่าได้เบิ่งได้ชมครับตามที่ผม คาดไว้ครับพี่น้องเอามาลุ้นครับพี่น้อง น่าจะเป็นแถวที่สี่ครับพี่น้องแถวนี้เนาะครับแถวที่สี่ครับเพราะว่ามันก็ยังหลายอยู่ตอนนี้ก็เพิ่งเอาออกไปบ่หลายครับพี่น้อง เที่ยวที่สี่ครับพี่น้องสำหรับเที่ยวนี้ครับที่เหลืออยู่ อ่าแปลงมันเนี่ยน่าจะได้อีกเที่ยวครับเป็นเที่ยวที่ห้าที่น่าจะเที่ยวสุดท้ายครับพี่น้องเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สี่เนาะครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังเอา มันลงครับ ใส่แรงงานกำลังโกยลงครับรถตักเพิ่นมีปัญหาครับพี่น้องตอนนี้อาจจะช้าแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งน้ำหนักเที่ยวที่สี่ครับพี่น้องเที่ยวนี้ได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับสำหรับเที่ยวที่สี่ครับ จักโมงเนาะ เกือบสี่โมงแลงเนาะ ครับพอดีแล้วครับเที่ยวสุดท้ายเที่ยวที่ห้าครับพี่น้องมื้อนี้ สำหรับมันพญามันครับเพิ่นคาดว่าจะเอาสิบตันครับเจ้าของเพิ่นพื้นที่ทั้งเบิดนี่สามไร่ครับ พื้นที่ตรงนี้สามไร่ สี่เที่ยวก้อนนาที่เอาไปลงแล้วเนี่ยจักตันเนาะครับป้า ลืมน้ำหนักเนาะ
ไปสิบเอ็ด
สิบเอ็ดตัน
สิบเอ็ดตันสี่ร้อยหกสิบห้า
อืม หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้ากิโลกรัมครับสิบเอ็ดตันกว่า ครับคาดว่าอยู่เที่ยวนี้ก็จะได้อยู่ คาดว่าคือจะสองตันอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันครับเที่ยวสุดท้ายมื้อนี้ ไปเบิ่งน้ำหนักครับว่าสิได้หลายปานใด ครับขอบคุณทีมงาน ทุกท่านทุกคนครับ แต่ละพ่อใหญ่หนิงพ่อใหญ่ลุงใหญ่เฮา เบียนขึ้นรถบ่เอาถอยมาพ่อลุงใหญ่ถอยสั่น
ไปจังไหนเนาะ โอ้เนาะ
ให้เป็นโซเฟอร์ได้มื้อนี้
เนาะ
บ่ถอยให้ซั่นบ่
ห่วย เขาเองเขา เขาเองเขาเจ้านั้นก็ส่งหอดที่เพื่อให้หาเนาะ
ครับ
ส่งขึ้นได้ทางก็ ปวดฟาดฟาดเบิ่มโลดตัว
เที่ยวสุดท้ายครับเที่ยวที่หาไปรุ่นน้ำกันครับ เที่ยวสุดท้ายครับพี่น้องตอนนี้กำลังเอาลงครับ เป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเดี๋ยวมาติดตาม ผลของน้ำหนักครับเที่ยวสุดท้ายจะได้หลายปานใดแล้วก็มาเบิ่ง ยอดสรุปครับทั้งเบิดได้หาเที่ยวครับจะได้หลายปานใด ครับสำหรับแปลงนี้ทั้งเบิดสามไร่ครับพี่น้อง เที่ยวสุดท้ายมาแล้วครับพี่น้องน้ำหนัก ได้ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมครับสำหรับเที่ยวสุดท้ายครับ ตอนนี้มาเบิงยอด สรุปน้ำหนักนำกันครับพี่น้อง ยอดทั้งเบิด ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัมครับพี่น้อง อ่าบรรทุกออกมานำกันกะห้าเที่ยวเนาะครับมาเบิงน้ำหนักเป็นเที่ยวครับพี่น้องมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับเที่ยวที่หนึ่งนี่น้ำหนักอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม เที่ยวสอง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัมเที่ยวสาม สองพันหกร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม เที่ยวที่สี่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเที่ยวสุดท้ายครับพี่น้องเที่ยวที่ห้าครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมครับ รวมทั้งเบิด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัมหรือคิดเป็น น้ำหนักเป็นตันครับพี่น้องก็อยู่ที่ สิบสามตันเก้าร้อย สี่สิบ กิโลกรัมครับขาดอยู่ หกสิบ กิโลกรัมก็จะถึงสิบสี่ตันครับพี่น้องก็คือ อ่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกรัมครับตอนนี้ขาดอยู่ หกสิบ กิโลครับนี่คือเกินเป้าครับพี่น้องเป้าหมายของ เจ้าของเพิ่นตั้งไว้ที่สิบตันครับ ของปีหกหกเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้แปดตันครับปีนี้เพิ่นว่า อ่าต้องให้ได้เพิ่มมาอีกสองตันครับแต่มันเกินเป้าครับพี่น้องคลิปนี้ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ก็ได้นำบรรยากาศ การเก็บผลผลิตของมันนาปีหกเจ็ดมาฝากพี่น้องครับ สรุปยอดนำกันแล้วครับพี่น้อง ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัมครับพี่น้อง ถ้าคิดน้ำหนักต่อไร่ก็จะตกอยู่ สี่พันหกร้อยสี่สิบหก กิโลกรัมครับพี่น้องต่อไร่ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกคนครับไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ